สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มต้นการอ่านดวงภาพรวมด้วยพลังงานไพ่ธรรมชาตินะคะ พลังงานไพ่ไพ่จะมีความแม่นยำมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวไพ่เองนะคะ มีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎบ้างนะคะ พลังงานนะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ท่านได้ไพ่ปีมะแม่ ปีมะแม่นะคะ ไพ่บอกว่าอารีอารอบนะคะ จินตนาการเป็นที่รักของคนอื่นนะคะ ปีมะแม่นะ ท่านเป็นคนแบบใจดีอะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ชาวกรกฎจะเป็นที่รักใคร่เป็นที่นิยมของคนอื่นค่ะ ในตำแหน่งการเงิน โอ้โห ได้ไพ่นาคราชเลยนะคะ หมายเลขหกสิบสองค่ะ ในตำแหน่งการเงินกล้าหาญ อ่า แต่อาจจะมีความมีเสน่ห์ มีความเจ้าชู้บ้างนะคะ ในความหมายไพ่นะ แต่ถ้ามองในเรื่องของการเงินก็คือความสำเร็จทางด้านการเงินที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะไปไหว้ขอพรจากองค์พญานาคบอกเลยว่าได้เงินหลายๆแสนหลายๆล้านเข้าบัญชีได้ ทำมาหากินด้านไหนก็จะมีลูกค้าเยอะ ได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำได้นะคะ พลังงานใบถัดไปโอ้เป็นไพ่พระราหูก็ขอพรจากพระราหูเพิ่มได้นะ พระราหูจะให้คุณให้โชคกับท่าน เพราะอยู่ตำแหน่งเขาเรียกว่า อ่า โยกหน้า อ่า ลัคนานะคะ อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งบ้าง แต่ก็คอนโทรลได้ในที่สุดแล้วนะคะ หมายเลขหกสิบแปดนะคะ อ่า หมายเลขหกสองหกแปดอยู่ชิดๆกันเลยนะคะ ในตำแหน่งการเงิน ตำแหน่งการเดินทางยังมีพระราหูปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ ในตำแหน่งบ้านก็ได้ อ่า ดาวพระศุกร์ พระศุกร์นะคะ คุ้มครองบ้านที่อยู่อาศัย ครอบครัวท่านเป็นคนใจดีค่ะ ดาวพระศุกร์นะ จะมีแต่คนชื่นชมนะคะ มีความสุข มีความรักสวยรักงามก็ได้นะ ชาวกรกฎท่านเป็นคนรักสวยรักงาม ชอบการแต่งตัวก็ได้ ชอบใส่น้ำหอม ชอบใส่เสื้อผ้าสวยๆงามๆหรูๆหราๆอะไรประมาณนั้นได้นะคะ ในตำแหน่งบุตรบริวารท่านจะได้ลูกน้องที่มีความรู้ความสามารถค่ะ ไพ่ปีขานเป็นคนเก่งมีความรู้ขยันขันแข็งนะคะ ได้ลูกน้องดี หรือถ้าใครมีบุตรก็ได้บุตรดีอ่ะ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกตามกำลังของดาว เอ่ออังคารนะคะ ปีขานคือเลขสามนะคะ แล้วก็ปีขานเป็นเสือ คือความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะคะ ในตำแหน่งศัตรูไม่มีศัตรูค่ะไพ่บอกมนตรี มนตรีก็คือ มีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือนะคะ หมายเลขสี่สิบเก้า ศัตรูก็เปลี่ยนมาเป็นมิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปในตำแหน่ง คู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องที่จะ อืมทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะคะ แบบนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ นะความน้อยอกน้อยใจที่ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่มีเวลาให้เขาหรือเปล่าดูไปแล้วคุณขยันนะคะ คนรักคุณอาจจะน้อยใจคุณอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้แบบ balance ปรับตัวเข้าหากันก็จะดีขึ้นนะคะ โอ้โหคุณได้ราหูอีกใบที่สองแล้วค่ะไพ่บอกว่า นำสมัยดวงแข็งมีอิทธิพลนะคะ พระราหูให้คุณนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพไปขอพรพระราหูใครมี ปัญหาสุขภาพ ก็จะดีขึ้นหายวันหายคืนนะคะ ในตำแหน่งการเดินทางอ่าไพ่เตือนแล้วนะคะ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆด้วยนะคะขับรถระวังความเร็ว ท่านซ่อมดวงหรือแก้ดวงจากไพ่ใบนี้ บริจาคเลือดบริจาคโลงศพปล่อยชีวิต โคกระบือปล่อยปลา จะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นและตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายนะคะก็จะลดทอนในเรื่องของความขัดแย้งไปได้ด้วยเหมือนกัน เขาอาจจะแบบคาดหวังในเรื่องงานเรื่องนี้โปรเจกต์นี้มากแต่ ชาวกรกฎก็ทำได้ในระดับหนึ่งอะแต่อาจจะเหมือนกับหัวหน้าอาจจะต้องการแบบ อะไรที่มันสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เกินก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คุณทำบุญเหมือนที่อาจารย์พูดนะจะ แก้ปัญหาได้นะจากที่เขาอาจจะไม่พอใจ อย่างมากก็จะลดดีกรีลงนะกลายเป็นยังให้โอกาสคุณ ยัง ให้คุณได้บริหารจัดการงานนี้ต่อ <coughs> อะไรประมาณนั้นเกิดขึ้นนะคะก็ยัง support ดูแลอยู่นะคะแค่คุณแก้ดวงนิดนึง ดูไพ่ถัดไปก็ได้ค่ะอ่าเห็นไหมคะเทสาตีเจรจาค้าขาย ประสบความสำเร็จนะมีลูกค้าเยอะหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะคะเทสาตี เป็นฤกษ์แห่งการเจรจาค้าขายอยู่ในตำแหน่งการงานก็แสดงว่า คุณสามารถผ่านปัญหาอุปสรรคถึงแม้จะเจอปัญหาบ้างแต่แล้ว คุณก็ยังสามารถที่จะเหมือนกับ แนะนำสินค้าพูดจาหวานล้อมให้ คำอธิบายในเรื่องของงานทำให้ลูกค้าพึงพอใจแล้วก็ได้ยอดได้ออเดอร์เข้านั่นเองนะคะ ในตำแหน่งโชคลาภ เอ่อพระพฤหัสให้โชคครูบาอาจารย์สนับสนุน ด้วยว่าคุณเป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะคุณจะมีโชคลาภได้ ผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสคุณเสมอ ไหว้พระขอพรนะคะ พระประธานในโบสถ์หรือสวดมนต์ไหว้พระที่บ้านก็ได้ จะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาตำแหน่งสรุปค่ะ โอ้โหเป็นเรื่องแห่งความมั่นคงเลยค่ะ ภูมิปาโลเลิกเป็นเลิกแห่งความมั่นคงค่ะ มั่นคงถาวรบ้านที่ดินอ่านะคะคุณมีเกณฑ์ ขึ้นบ้านใหม่ไหมมีเกณฑ์ปลูกบ้านอ่านะคะสร้างบ้านก็ได้ หรือ เอ่อ ทำเลร้านค้ากำลังเปิดธุรกิจอะไรก็ได้ไพ่ใบนี้ แปลว่าคุณทำได้และมั่นคงก้าวหน้าเติบโตมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวกรกฎค่ะ พลังงานไพ่เก้าเหรียญ สามเหรียญ ไพ่พระ สังฆราชนะคะ พลังงานไพ่บ่งบอกว่าความรักของ ชาวกรกฎจะมั่นมั่นคงขึ้นนะคะจากที่ผ่านมาอาจจะโดดเดี่ยวดูเงาเงาซึมซึมบ้าง อาจจะอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศคุณอาจจะรอการติดต่อคอนแทคกลับมาของเขา คุณจะได้ข่าวดีค่ะไพ่แบบนี้สามเหรียญคือการติดต่อนะคะการเจรจาและมาพร้อมกับ เปเงินเปทรัพย์อาจจะมีโอกาสสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกับคุณซื้อบ้าน ซื้อคอนโดหรือทำธุรกิจการค้าให้กับคุณ มีเกณฑ์ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้เกิดความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาอาจารย์ขอดูฝั่งเขาต่อก่อนนะคะ คนคนนั้นของชาวกรกฎค่ะ พลังงานเขานะคะได้ไพ่ เจ็ดดาบนะคะแต่เจ็ดดาบชุดนี้จะไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะ เป็นเรื่องของการนัดเจอจริงๆค่ะเขากำลังเดินทางมาเจอคุณเนี่ยอยู่ประตูหน้าบ้านคุณแล้วเนี่ยค่ะคุณก็ยืนอยู่หน้าประตูเนี่ยเขานะคะเพราะฉะนั้นจะมีการพูดคุยการนัดเจอกันนะคะ คำมั่นสัญญาการ balance การ รักษาคำพูดยึดถือ คุณธรรมยึดถือความถูกต้องกฎเกณฑ์กติกาสังคม นะคะไพ่วันนี้จริงจังและจริงใจค่ะ แปดไม้เท้า การพัฒนาต่อยอดการเติบโตในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่คนนี้จะทำเพื่อชาวกรกฎนั่นเอง ขอขยายความเพิ่มนะคะ อะไรอีกที่เขาจะทำเพื่อคุณค่ะ อ่า สามไม้เท้านะคะ ก็จะคล้ายๆไพ่สามเหรียญนั่นแหละค่ะ ความหมายก็คือการร่วมมือ อ่า ลงทุนลงแรงนะคะ เขาจะเป็นเหมือนหัวเรี่ยวหัวแรงให้คุณ เป็นที่ปรึกษาหารือเวลาคุณมีปัญหาอะไรก็ตามสามดาบ เขาบอกเลยว่าเขาไม่ทอดทิ้งคุณ จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ จะให้คำแนะนำดีๆ ให้โอกาส ให้เงิน support กับคุณ จะไม่ทำให้คุณต้องแบบเสียใจหรือมีปัญหาในชีวิต เขาจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลคุณจริงๆค่ะ ขอพลังงานเพิ่มนะคะ ขออีกสักสามใบเลยค่ะ ให้บอกว่ายังไง โอ้โห The Sun คือความสุขค่ะ ความสุขการเริ่มต้น The Emperor เขาเป็นคนต่างชาติหรือเปล่าที่คุณดิวอยู่เนี่ย อือหือ บอกเลยไพ่ใบนี้บอกเลยว่าเขามีความสุขกับการที่จะได้เจอเจอคุณ กับการที่จะเหมือนกับสร้างฝันสร้างอนาคตร่วมกับคุณนั่นเองค่ะ อาจารย์ขอดูพลังงานไพ่ชาวกรกฎเพิ่มอีกนะคะ แล้วคุณล่ะคุณโอเคกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้ไหม เพราะดูจากฝั่งเขาเขาโอเคกับคุณมากแล้วคุณล่ะ คุณอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจในช่วงที่ผ่านมาบ้างนะคะ แต่แล้วคุณเหมือนมีความสุขมากขึ้นกับการกลับมาครั้งเนี้ยของเขานะคะ และโดยเฉพาะไพ่ The Fool เขาไม่มีพันธะนะคะ เขาจบปัญหาอะไรที่เคยเอ่อมีใครอยู่ในชีวิตเขามาก่อนแล้ว แต่เขาจบแล้วดูแล้วคุณก็ให้โอกาสเขาและมีความสุขในการที่จะเริ่มต้นชีวิตกับเขานะคะ ขอไพ่สรุปค่ะ เก้าดาบนะคะ อืม เนี่ยค่ะ คุณปลดล็อกตัวเองได้จากที่แต่ก่อนอาจจะเครียดนอนไม่หลับ คิดมากเขารักเราหรือเปล่าจริงจังกับเราไหมนู่นนี่นั่นนะคะ สรุปแล้วหนึ่งดาบ The Chariot คนนี้จริงจังจริงใจค่ะ สฟิงค์แปลเหมือนกับว่าชายกับหญิงสามารถอยู่ร่วมกันได้ อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างบ้าง แต่เขายอมอ่อนข้อให้คุณ ฟังความคิดเห็นของคุณ เขาไม่ได้ถือตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนอีโก้สูง มีทิฐิ แต่ต่อไปนี้เขาลดบทบาทนั้นน่ะเพื่อคุณแล้วค่ะ ไพ่พระสังฆราช เขาทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ โอเค เรามาดูไพ่คำแนะนำและเป็นไพ่สรุปจากไพ่ Key of the Love นะคะ เป็นไพ่สรุปแล้วก็เป็นคำแนะนำและเป็นความคิดของเขาด้วยจากพลังงานไพ่นะคะ ไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะ เอ่อ ไพ่บอกว่าทุกอย่างนะคะ มันมีแบบ อ่า เหมือนกับเขาเรียกว่าผ่านเข้ามา มันอาจจะมีปัญหาแต่แล้วถ้าเรามัน เราไม่ยึดติดปล่อยไปเราจะมีความสุข แล้วก็กลับมาทนุถนอม ความรักซึ่งกันและกันนะ ซึ่งคนนี้เขาก็ยึดแบบนั้นแหละค่ะ อะไรที่มันเป็นความทุกข์มีประเด็นต่อกัน มันก็เหมือนกับ ผ่านมาแล้วผ่านไป แล้วทุกวันปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันจงรักกันทนุถนอม นะคะ เขาบอกเลยว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรแค่ไหนก็ตาม คนคนนี้ นะคะ จะยัง ไปต่อกับคุณถึงแม้ว่าอาจจะมีช่วงที่บอกว่าสาหัสสากันนะคะ แต่แล้วก็ยัง สานสัมพันธ์กันต่อขอใบสุดท้ายค่ะ ไพ่บอกว่า ขอใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายค่ะไพ่บอกว่ายังไง ขออีกใบนะคะ ไพ่บอกว่าขอโทษโปรดคืนดีนะคะ เขาขอโอกาสจากคุณนะคะ ที่ผ่านมาขอให้คุณให้อภัยแล้วก็ปรับความเข้าใจและคืนดีกันและไพ่ก็อยากให้คุณกับเขา balance อารมณ์ปรับสมดุลและก็เข้าใจกันและรักกันให้มากๆนั่นเองค่ะต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ แปดดาบ หนึ่งเหรียญ ราชินีเหรียญ โอ้โหคนโสดปักนี้ไพ่สวยงามมากนะ ไพ่แปดดาบเนี่ยต้องแปลดีได้เลยนะคะเพราะว่า action ไพ่เป็นแบบนี้คือการดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญคือโชคลาภนะถ้าทายดวงทั่วไปแปลว่าคนโสดจะได้ลาภลอย เสี่ยงโชคลงทุนอะไรก็สำเร็จแต่ถ้าแปลความรักจะมีรักใหม่ๆเข้ามาเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย เป็นเจ้าของธุรกิจหรือตำแหน่งหน้าที่การงานดีมากๆมีความเป็นผู้นำ เข้ามาทุ่มเทให้ความรักความเอาใจใส่พร้อม support ดูแลคุณน่ะ ให้ออกแบบงดงามมากนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะและยังไงต่อนะคะ โอ้โหบอกเลยว่าเขาเนี่ยจริงจังจริงใจนะ พร้อมที่จะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อคุณ นะคะ เหมือนกับอยากให้คุณ ถ้าคุณเคยลำบาก เคยมีปัญหาเขานี่แหละที่จะมาเติมเต็มความสุขให้กับคุณ ให้คุณมีอนาคตที่ดีนะคะไพ่ Wheel of Fortune มีความเป็นอยู่ที่ดี มีเงิน มีทรัพย์ มีความมั่นคง มีฐานะนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะปรนเปรอให้คุณค่ะ ขอไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปว่ายังไง โอ้โห ต้องบอกเลยรักแบบดูดดื่ม ชื่นมื่นมากเลย เอ่อ เกินจะต้านทานเลยค่ะ เขาเป็นคนที่จะบอกว่าเป็นนักรักที่ยิ่งใหญ่ก็ว่าได้นะ รักคุณหัวปักหัวปั๊มลุ่มหลง แต่ก็ให้อิสระคุณเต็มที่เขาเป็นพลังงานธาตุไฟ มีความเร่าร้อน มีความแบบ ขยัน มีความมุ่งมั่น มีความเอาจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหน้าที่การงาน คนคนนี้โดดเด่นนะคะ ไม่ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าหรือหรือคุณน้อยกว่าก็ได้ อาจจะเป็น รักต่างวัย เจอหนุ่มหล่อไฟแรงก็ได้ อ่านะคะ แปลแบบนั้นก็ได้นะ หรืออาจจะแปลแค่ว่าเขาเป็นคนแบบ ร่าเริงอ่ะ เป็นคนเอาใจเก่งมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศน่ะ ที่สำคัญให้อิสระกับคุณ ไม่บังคับไม่อะไรคุณพูดอะไรอยากทำอะไร เขาเออออ่ะ เขาไม่คัดค้าน โอ้โห นี่น่ารักที่สุดเลย นี่คือคุณจะเจอนะคะ ก็ขอให้โชคดีแล้วก็เป็นไปตามไพ่ที่อาจารย์ทำนายนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ